มันฟังไม่ได้ยิน พี่สาวครับ จ๋า อาม่าฝากมาเดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องแอบใครเนาะ โอเค ครับ แม่วรรณาฝากให้เดี๋ยวลูกเห็นแม่วรรณานะ ฝากมาให้บอกกลัวลูกเห็น นี่เห็นแม่คนเดียวเลย แล้วแม่ยังอายอยู่ป่ะ หลักฐานมันฟ้องนะเขาบอก แม่วรรณา อ๋อเขาบอกว่าเอาเงินมาเป็นนักร้องใช่ไหม แต่ว่าเขากลัวลูกเห็นแม่วรรณานะ อ๋อได้ได้ไม่บอกใครไม่บอกใครไม่บอกใคร ครับแม่วัน จะกลับแล้วเหรอครับ ได้ครับ รีบไปไหนล่ะ มีงานต่อ อยู่ด้วยกันก่อน มีงานอ๋อ ถ่ายรูปใครถ่ายจ้า ไหนอะคนไหนจ้า จ้าจ้า โอเคนะ ครับผมครับครับ น้ำตาลาไซ มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่น พนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนาง พี่อ้างว้างอารมณ์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ อะไรนะ มา จับแน่นๆสิมืออ่ะ จับมาเต็มๆ ครับเดี๋ยวร้องจะแม่พี่สาวครับเดี๋ยวจัดให้ จ้า ก็ไอ อ่ะกดไม่ได้กดใหม่กดใหม่ โอเคจ้ะ ยอมตายเพราะน้ำตาล ขอบคุณครับเป็นเบาหวาน ไม่ใช่ ไม่ใช่ แม่แข็งแรง กล้องไอคือแม่ขอเพลงอะไรนะยอมตายเพราะน้ำตาลเดี๋ยวพี่สาวครับหนูจัดให้สักครู่ ยอมตายเพราะน้ำตาล แม่เนื้อหอมพี่แทบจะตรอมใจตายหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ต่างมายื่นใบ สมัคร พี่รักเธอหลงละเมอแทบตายชักแต่ไม่กล้าจะบอกรักอยากแอบทักบอกรักเธอ นะครับ พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อ จำได้บ่ได้ก็บอกมาละ ละ โอ้ย รอสิ เมียสาม สมปองปอสมปองเอาท่อนพูดส้มปองเอ้ย ลืมกระเป๋า พี่เอามาคืน ไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่า ถูกใจนะ ครับ อ๋อขอบคุณครับอะ เงินล่วงขอบคุณครับ ทำไมหนูไม่เอาไปเลยอ่ะ ปลูกจิตสำนึกเด็ก